ช่อง3ดันสุดพลัง หวังให้สาวคนนี้ขึ้นแทนดาวเด่นวงการบันเทิง กระแสมาแรงแซงโค้งจริงๆค่ะสำหรับสาวสวยพีพี ปุญญ์ปรีดี ก่อนหน้านี้เธอนั้นกำลังจะมีละครเรื่อง พรหมลิขิต ละครภาคต่อบุพเพสันนิวาสเล่นประกบคู่ซุปตาแห่งช่อง3อย่างเบลล่าโป๊ปและล่าสุดบอกเลยว่าความฮอตยังปังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ พอล่าสุดเป็นหนึ่งนางเอกผลงานฟอร์มยักษ์ดวงใจเทวพรหมประกบคู่เก้านพเก้า สำหรับพีพีเกิดวันที่ 14 มกราคม ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร การศึกษาระดับปริญญาตรี ภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นอกจากนั้นในสมัยที่เธอศึกษาคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยังเป็นตัวแทนผู้เข้าประกวดดาวคณะรัฐศาสตร์รุ่นที่ 70 อีกด้วยค่ะ